สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูอ๋อมค่ะ ครูอารียาทองโล่งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรื่องของแผนภูมิรูปภาพและตารางทางเดียวค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์ในการเรียนวันนี้กันก่อนเลย ค่ะ สำหรับในเรื่องของแผนภูมิรูปภาพในวันนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเนี่ยเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถอ่านและเขียนแผนภูมิรูปภาพได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ นักเรียนก็ยังสามารถใช้ข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาได้ด้วยค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับแผนภูมิรูปภาพกันก่อนนะคะ นักเรียนเห็นที่ ภาพที่ครูโชว์ให้ดูใช่ไหมคะ นี่เราเรียกว่าแผนภูมิรูปภาพค่ะ แผนภูมิรูปภาพคืออะไร ก็คือแผนภูมิที่นำเสนอข้อมูล โดยใช้รูปภาพแทนจำนวนของสิ่งต่างๆค่ะ ซึ่งในตัวของแผนภูมิรูปภาพนี้นะคะ จะแสดง จำนวนของสตรอเบอรี่ที่นักเรียนชั้นป.3 นะคะ แต่ละทีมเก็บได้นั่นเองค่ะซึ่งนะคะมีข้อกำหนดว่ากำหนดให้สตรอเบอรี่1ผลแทนจำนวนสตรอเบอรี่30ผล แสดงว่าภาพสตรอเบอรี่1ภาพจะแทนด้วยจำนวน30นั่นเองค่ะนะคะ แผนภูมิรูปภาพประกอบด้วยอะไรบ้าง 1 หลักๆเลยนะคะ ประกอบด้วยชื่อค่ะ 2 คือตัวของแผนภูมินะคะ และ 3 ค่ะ นั่นคือข้อกำหนดค่ะ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปหาคำตอบจากแผนภูมิรูปภาพที่ครูกำหนดให้เลยค่ะ ค่ะ แผนภูมิรูปภาพนี้นะคะ อันเดียวกันกับเมื่อกี้เลยเนาะ แสดงจำนวนนะคะ สตรอเบอรี่ที่นักเรียนชั้นป.3 แต่ละทีมเก็บได้นั่นเองนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน 5 ทีมค่ะ มีทีมสีฟ้า ทีมสีแดง ทีมสีเขียว ทีมสีเหลือง และทีมสีชมพูค่ะ ซึ่งมีข้อกำหนดว่ากำหนดให้สตรอเบอรี่1ผลนะคะ แทนจำนวนสตรอเบอรี่30ผลค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสตรอเบอรี่แต่ละทีมเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ เราก็เอาตัวสตรอเบอรี่เนี่ยไปคูณกับ30นะคะ แต่นักเรียนสังเกตไหมคะว่าบางทีมเนี่ยมีสตรอเบอรี่ครึ่งผล นั่นหมายความว่า สตรอเบอรี่ครึ่งลูกก็จะแทนจำนวนของ 15 นั่นก็คือครึ่งหนึ่งของ 30 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันหาคำตอบของสตรอเบอรี่กันค่ะ ทีมสีฟ้านะคะประกอบด้วย แผนภูมิรูปภาพสตรอเบอรี่จำนวน 5 ภาพนะคะ ซึ่งแต่ละภาพแทนจำนวนด้วย 30 นะคะ3คูณ5 15 เติม0เข้าไป 1 ตัวเป็น 150 ค่ะ ต่อมาค่ะทีมสีแดงมีสตรอเบอรี่เต็มลูกทั้งหมด 3 ลูกนะคะ ก็3คูณ30 ก็จะเท่ากับ 90 บวกกับอีก 15 ก็จะกลายเป็น 105 ค่ะ ทีมสีเขียวทีมสีฟ้าจำนวนสตรอเบอรี่เท่ากันก็ตอบได้เลย 150 ค่ะ ต่อมาค่ะทีมสีเหลืองมีสตรอเบอรี่จำนวน 4 ภาพนะคะ ก็เอา4คูณ30 ก็เท่ากับ 120 ค่ะ ต่อมาค่ะทีมสีชมพูนะคะสตรอเบอรี่ทั้งหมด 2 ภาพก็ 30 60 บวกกับอีก 15 เป็น 75 ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบจากโจทย์ที่กำหนดให้เลยค่ะ สตรอเบอรี่ข้อ 1 นะคะ สตรอเบอรี่จะแทนจำนวนสตรอเบอรี่กี่ผลคะ 30 ผลนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะทีมสีเหลืองเก็บสตรอเบอรี่ได้จุดจุดผล เมื่อกี้เราหาคำตอบแล้วใช่ไหมคะ ทีมสีเหลืองได้ทั้งหมด 120 ผลค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ทีมสีจุดๆและทีมสีจุดๆเก็บสตรอเบอรี่ได้จุดๆผลเท่ากัน เห็นไหมคะว่าทีมสีใดบ้างที่มีผลเท่ากัน มีทีมสีฟ้าและทีมสีเขียวนะคะ นักเรียนก็ใส่ไปได้เลย ซึ่งได้จำนวน 150 ผลเท่ากันค่ะ ทีนี้ข้อ 4 บอกว่าถ้ากำหนดให้สตรอเบอรี่ที่เขามีเนี่ยแทนจำนวนสตรอเบอรี่ 25 ผล ต้องมีจำนวนสตรอเบอรี่จุดๆรูปแทนจำนวนสตรอเบอรี่ที่ทีมสีฟ้าเก็บได้ ทีมสีฟ้าเก็บได้ 150 ผล เห็นไหมคะแต่เขาบอกว่า จะต้องได้สตรอเบอรี่กี่ผล เพราะว่า 1 ผลในแทนด้วย 25 เราก็นับไปค่ะ 25 50 75 100 125 แล้วก็ 150 แสดงว่าต้องมีกี่ผลคะ มี 6 ผลนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ค่ะ เมื่อกี้นะคะเป็นการหาคำตอบจากแผนภูมิรูปภาพนะคะ ทีนี้จะเป็นการเขียนแผนภูมิรูปภาพเองบ้างค่ะ ทีนี้แผนภูมิรูปภาพประกอบด้วยชื่อแผนภูมิ ตัวแผนภูมิและข้อกำหนดนั่นเองนะคะ ซึ่งครูมีโจทย์มาให้ค่ะว่า ครูสำรวจต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ดังนี้นะคะ มีต้นสัก 16 ต้น ต้นตะแบก 12 ต้น ต้นยางนา 14 ต้น ต้นหูกระจง 18 ต้น และต้นราชพฤกษ์ 4 ต้นค่ะ ซึ่ง ครูเนี่ยไม่ได้ใส่ชื่อแผนภูมิมาให้นักเรียนก็หาชื่อแผนภูมินะคะ โดยชื่อแผนภูมิมาจากไหน มาจากสิ่งที่ครูกำหนดให้ด้านบนนั่นเองค่ะครูก็เขียนย่อๆว่าสำรวจต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนนะคะ ซึ่งในตัวแผนภูมิเนี่ยมีแล้ว แต่ก็ ยังไม่มีข้อกำหนดใช่ไหมคะ ซึ่งเราต้องกำหนดข้อกำหนดเอง ซึ่งอย่าลืมนะคะว่า ในแผนภูมิรูปภาพเนี่ยจะต้องเป็นรูปภาพแสดงจำนวนนั่นเองค่ะ ทีนี้เราหาต้นไม้ใช่ไหมคะครูอ๋อมก็จะกำหนดต้นไม้แทนจำนวนต้นไม้ที่ กี่ต้นดีคะ นักเรียนจะแทน1ต้นก็ได้ แต่ครูขอแทน2ต้นค่ะ จะได้ไม่ต้องวาดเยอะนะคะ ทำไมครูถึงแทน2ต้น เพราะว่าอะไร เพราะว่า2เนี่ย ถ้าจะทำให้มันเป็น4ต้นก็วาดต้นไม้2ต้นใช่ไหมคะ ก็นับเพิ่มทีละ2 4 6 8 10 12 14 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้านักเรียนจะเอา1ต้นแทนด้วย จำนวนภาพแผนภูมิรูปภาพต้นไม้1ภาพแทนจำนวนต้นไม้1ต้นก็ได้นะคะ แต่อาจจะวาดเยอะหน่อยนะคะ แต่นักเรียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องวาดต้นไม้ก็ได้ อาจจะเป็นสัญลักษณ์อื่นก็ได้ เป็นวงกลมสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม รูปหัวใจได้หมดเลยค่ะ ที่เราสะดวกนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ ภาพต้นไม้นะคะ แทนจำนวนต้นไม้ที่แสดงในแผนภูมิรูปภาพค่ะ ต้นสัก 16 ต้น ครูจะต้องวาดต้นไม้กี่ต้นคะ เดี๋ยวเรามาวาดไปพร้อมกันนะคะ 2 4 6 8 10 12 14 16 แสดงว่าครูต้องวาดต้นไม้จำนวนทั้งหมด 8 ต้นนะคะ แทนจำนวนต้นสัก 16 ต้นนั่นเองค่ะ ต่อมาต้นตะแบก 12 ต้น ครูต้องวาดต้นไม้กี่ต้นคะ คุณแม่ 2 ก็ได้นะคะ 2 อะไรได้ 12 2 6 12 แสดงว่าครูต้องวาดต้นไม้ทั้งหมด 6 ต้น ต่อไปค่ะ ยางนา 14 ต้น 2 อะไรได้ 14 2 7 14 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ หูกระจง 18 ต้น ก็จะวาดกี่ต้นดีคะ 9 ต้นนั่นเองค่ะ เพราะ 2 9 18 และต้นราชพฤกษ์ 4 ต้น ก็วาดต้นไม้ 2 ต้น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การเขียนแผนภูมิรูปภาพนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปบทเรียนในวันนี้กันเลยค่ะ ในเรื่องของการอ่านและเขียนแผนภูมิรูปภาพนะคะ แผนภูมิรูปภาพเป็นแผนภูมิที่นำเสนอข้อมูล โดยใช้รูปภาพแทนจำนวนสิ่งต่างๆค่ะ ซึ่งการเขียนแผนภูมิรูปภาพนะคะ จะต้องมีชื่อแผนภูมิ ตัวแผนภูมิ และข้อกำหนดค่ะ และจำนวนรูปภาพที่เขียนในแผนภูมิรูปภาพนะคะ ขึ้นอยู่กับข้อมูลและก็ข้อกำหนดนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนเมื่อเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปทบทวนแล้วก็ไปทดลองทำในแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ